สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับหลังจากที่ผมได้ติดตั้งโมดูล Bluetooth เข้ากับ วิทยุ Alpine นะครับของรถ Mitsubishi Triton หรือว่า Pajero นะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้ทดสอบระยะของเจ้าโมดูล Bluetooth นะครับว่าเมื่อเราทำการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์แล้ว สามารถอยู่ห่างไกลได้กี่เมตรนะครับ แต่ในความเป็นจริงนั้น ในการขับรถเราก็อยู่ ไม่กี่เมตรนะครับแค่1เมตรหรือว่า2เมตร ไม่เกินนั้นนะครับ แต่ในกรณีที่เราต้องการที่จะจอดรถและเราต้องการที่จะฟังเพลงโดยการ บังคับหรือว่าคอนโซลเพลงเลือกเพลงออกจากนอกตัวรถนะครับ ในการ นั่งทำกิจกรรมต่างๆนะครับ และวันนี้นะครับผมก็จะมาทดสอบระยะทางของการเชื่อมต่อระหว่างโทรศัพท์มือถือกับโมดูล Bluetooth ว่า จะมีระยะห่างได้สักเท่าไหร่นะครับ กี่เมตร ติดตามรับชมครับในการติดตั้งของผมนะครับของ Mitsubishi Triton นะครับซึ่งเป็นเครื่องเล่น Alpine Dva นะครับ 9861E นะหรือว่ารุ่นอื่นๆนะครับที่เป็น ในรูปแบบลักษณะคล้ายๆกัน อาจจะเป็นรุ่นใหม่จะเป็นไฟสีส้มก็มี ช่องทางการเปิด Aux และการต่อด้วยสาย ANET เช่นเดียวกันครับ ส่วนโมดูล Bluetooth นะครับผมก็ได้ ต่อกับ USB ที่ผมซื้อแปลงจากที่จุดบุหรี่นะครับเป็น USB หลายๆช่องนะครับ ผมแปลงมานะครับ แล้วก็นำมาเก็บเอาไว้ ในช่องนี้นะครับ นะครับที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเช่นนี้นะครับ ผมก็เก็บไว้ตรงนี้ บริเวณนี้นะครับ ป้องกันได้ดีนะครับอย่าให้โดนกับตัวถังของตัวรถนะครับ หากท่านผู้ชมจะใช้เทปใสในการปิดเพื่อป้องกันไม่ให้โดนกับโลหะ หรือว่าตัวถังของตัวรถนะครับ ก็สามารถทำได้ครับ แต่ของผมนะครับ ผมตรวจสอบดูเลยว่า ไม่มีนะครับไม่มี ชิ้นส่วนที่เป็นเหล็กนะครับ ก็สามารถเก็บไว้ได้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเกะกะนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะมาทดสอบนะครับว่าจะได้ระยะเท่าไหร่นะครับ โดยการทดสอบนะครับ ผมจะมีโทรศัพท์อีกหนึ่งเครื่องนะครับ ในการเชื่อมต่อกับโมดูล Bluetooth และกล้องนะครับ เพื่อทำการบันทึกภาพผมจะเดินออกไป ด้านหน้ารถนะครับ ซึ่งระยะทางจากหน้าจะมีคูน้ำอยู่นะครับ จะมี ระยะทางประมาณ 20 เมตรนะครับ ดูซิว่าเสียงนะครับ จะยังเชื่อมต่อหรือว่าเพลงที่เล่นจากโทรศัพท์เครื่องนี้นั้นยังสามารถ มีเสียง หรือไม่ครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะกด play จะมีเพลง อยู่ที่ ลำโพงนะครับออกมา
S I O.
ผมจะกดบันทึกนะครับ
Music licensing reimagined.
ผมจะเดินถอยหลังมาเรื่อยๆนะครับ ผมไม่ได้ยินนะครับ
Artlist.io.
ตอนนี้ระยะทางอยู่ที่ประมาณ 20 เมตรนิดๆนะครับ ท่านผู้ชมยังได้ยินไหมครับ หากได้ยินนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองเปิดดู ในกล้องที่อยู่ในตัวรถนะครับ ว่ายังสามารถได้ยินไหมนะครับ และตอนที่ตัดต่อนะครับ ผมก็จะแทรกเสียงมาจาก วิดีโอที่อยู่ในรถด้วยเช่นเดียวกันครับ ตอนนี้ผมไม่ได้ยินเสียงในรถนะครับไม่ได้ยินเสียงเพลงในรถ แต่คิดว่าน่าจะ ยังได้ยินอยู่นะครับ ระยะ 20 เมตร
Artlist.io.
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากครับที่ติดตามรับชมเป็นการทดสอบให้ท่านผู้ชม ได้ดูได้เห็นนะครับ และเป็นตัวเลือกในการ ใช้งาน สำหรับคลิปนี้
Music licensing.
สวัสดีครับ